บ้าน ถ่ายมาดูป้าทำขนมดอกโจกนี่
อืม
ขนมดอกโจก ใส่งาด้วยไหมนี่
ใส่
โอ้ อร่อยเนาะมีสองอัน กิโล
แล้วนู้
ชุบแล้วต้องสลัดด้วยเนาะ
ถ้าผิดเพราะมูลนะนี่นู้
อืมอืม บะเจ้าสลัดเนาะ
จ้ะ
ไม่งั้นมันหยดขนมดอกโจกค่ะ
เอลก็ไม่ไงเอลก็มาเมืองไทยรู้อะไรตึกตะลุงปี
โอ้
ที่หมดติ้งในที่หีมดติ้งนู
น่ได้ตั้งเยอะเลยค่ะโอ้
ที่ติ้งตัวเนี่ยไทยบ้านเนี่ยไทยบ้าน
เออ
กลุ่มหนอกองกลุ่มจู
กลุ่ม กองกลุ่มจำตะติง
ใจยม คือตัวเธอเอ้ยยม
กองกลุ่มจำตะติง
หน่วยเวียนี่นะเวีย
<laughs> เกียงเกียง
เจริญนะที่จุ พวงที่ลำดอก
นี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ขั้นตอนที่แป้งอะไรนี่
ก็นู่นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งสาลีแป้งมัน
อ๋อข้าวเจ้ากับสาลีแล้วก็แป้งมันสามอย่าง
ค่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลเยอะไหมเนี่ย
น้ำตาลมะกะโลเจียง
อ๋อน้ำตาลหนึ่งกิโลกว่า ไข่
ไข่สิบฟอง
โอ้ไข่ตั้งสิบฟอง
นั่นก็เองเธอละปีกระจอบเนาะ
อ๋อเราทำเยอะแป้งสองห่อ
ที่ไปก็สองกิโลครึ่งจะนะ
อืม วันนี้มาดูป้าทำขนมดอกจอกนะคะ
รวมกันสองกิโลครึ่ง
ดูเขาทำก็ง่ายจังเนาะ
ไม่ยากอะไรนะ
ชินมือแล้ว จิโลคลั่งปลึบก็มาหนึ่งนะ
อ๋อตุมิดซุ้งไม่เคยไหนไม่ดอกบาน
แกเองอ๋อ บะเวียจบเคลือมั้ยนะ <laughs> อ๋อเขา
เออที่ไปเต้ารุยโอ้ยนี่ให้สิเนี่ยนู่นการยังตัวสาธิตเอ้ย
เออยอมน้องมันเด้งยอมจิโลแมวพลึบ <laughs> มันจะติดหมดเลยเนาะ
ก็เราให้ยายอิวก็ยายอิวกี่อ้อยตัวสาธิตอีน้องเซงน่ะสลาน้องเซงตรง
เออ เออเนี่ยเรียนมาทำไมเลยนักเรียนใหม่
หน่วยสระเกิดนะเออสระน้องเซงน่ะ มัน อยากถามจะมุดละพลึบ
อืม พลึบ
นายเอ้ย
<laughs>
มันยัง เทียบมอดเนี่ย
อ๋อยมก็คิดเหมือนกันนะว่ายืนดูป้าชุบแป้งอ่ะทำไมป้าไม่ชุบให้มันจมมันคิดในใจ
อืม อยู่ใจนาบ้านเลย
ถ้าชุบให้จมมันก็ติดเนาะเหล็กก็เอาออกไม่ได้โอ้
เออ ไม่เมียนปรวงโอ้ยน้องใจ
เข้าใจแล้ว
เออ
เอ็ง
บ้านโอ้ยนอระโบด
เอ็งทำแม่ก็ชุบรวบรวบกึดกระนองเจิด
บ้านโอ้ยนอระโบดแจ้ง
อืม แล้วแป้งไม่ต้องคนอีกนี่ตามในนั่นน่ะ
คนไปเรื่อยๆนะ
คนบ้างเนาะ
จ้ะ
ทำให้คนมันตกตะกอนเนาะ
จ้ะเฮ้ย คนตัวจ้ะเฮ้ยอันนี้คือคนจ้ะอืมจ้ะเฮ้ยเวียดตั้งได้เวียดขับไอ้กระแทมตื่นใจตีดหลา
คนเรื่อยๆ แถมตึก
นี่เฮ้ย
ถ้ามัน ข้นเกินแล้วก็เติมน้ำได้
อืม จ้ะเฮ้ย
แล้วมันไม่จืดนี่ถ้าเติมบ่อย
ชื่อโดยเวียมีแต่เอ็มลัง
ๆอ๋อ
ดงกีลังบุญปรำเฮ้ยคือสนอดง
อืมโอ้เชื่อใช่มะพร้าวกี่ลูกล่ะลืม
อืมมะพร้าวตั้งห้าลูกจ้อนี่
มะพร้าวสดเลย
สดมะพร้าวสด
แล้วไม่มีคนช่วยทำเลยนะนี่ไม่มีคนเปลี่ยนมือบ่
อืมไม่มีใครช่วยหรอก
หนีไปหมดมาเอาแต่มาสร้างแต่ภาพเนาะ
หนีไปหมด ตั้งแต่ภาพทุกโอ้ยจบ
<laughs> ทำเองไปขายเองไปทีนี้ <laughs> ฉันไปแล้ว
ใจดีก็ไปแล้ว
เออยายลีเดี๋ยวไปอีก <laughs> มาซื้อแต่ขนมไปอีก
เกือบไปแล้ว เกือบแล้ว
เริ่มทำขนมใส่ถุงให้แล้วก็จะไปอีกแล้วลุงรีบใส่ขนมขายให้ มาดูป้าทำขนมนะคะขนมดอกจอกเขาเรียกขนมดอกจอกนะคะ
จบค่ะ
ดอกจอกอร่อยมะพร้าวห้าลูกแป้ง แป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโล แป้งมัน ครึ่งถุงไหมป้า
ไม่ไม่ ช่วยช่วยเล็ก
อ๋อแป้งมัน หนึ่งถ้วย แล้วก็แป้งอะไรอีก
แป้งสาล
แป้งสาลีหนึ่งกิโลไหม
ี หนึ่ง
โอ้จ้ะหนึ่งกิโล น้ำตาลก็หนึ่งกิโลครึ่งน้ำตาลทรายบ่
จ้ะ
กะทิก็เอาข้นๆเนาะ
อืมคนหลา
คลุกเคล้ากันไปเลย
ตัวเองผสมเป็น นี่เลย
อืม คลุกเคล้า คลุกปกติเนาะไม่ต้อง
ปกติ
ไม่ ผสมน้ำกะทิเลย เนี่ยทำได้ตั้งเยอะเลยค่ะ ป้าขายกี่อันสิบบาทเนี่ย
สี่จ้ะ
สี่อันสิบ
นูเยยนูของ รินของ
อืม
แต่ทำเด้งดะอย่างเอลติดฮะเต้อ่ะนงอยู่ตะโฮบแรมมาดะห้องนี่เต้
ยังร้อนอยู่ เออดะเยอะตะเกีย
เราต้องหิวนะ
จ้ะ
ดะ
ลุงเอาถุงมาให้มาเขามือไม่ว่างเด้
นู่นนู่น ตาโยโอย
มือมือไปไหน
นี่ไงมือเขาถือกล้อง
นู่นมือตีน
ถือ
แง่ค่ะ สี่อันสิบ
ดะตั้งนะตั้งตั้ง ก็ได้ ยังจะเอลไหมมันจบจะน้อย
ดะจอมจ่อเลย
เอ๊ะตั้ง
ก็นี่ร้อน เอาอีกถุงหนึ่ง โอ้ยดับตั้งยำดับอีเหยละอ้อเหย
อ๋อไอ้นี่ทุกวันเวียนมัน
มันละอ้อโยมทองโยมทองมุยติดนี่ดับนี่เหย
ต้อง
จ้ะ
មួយទីមកដេញ ដាក់បាន
จ้ะเฮ้ยดับละเฮ้ยบะเทยเวเต้ซีตะไร
มันมันยืดทองโอ้ย อย่าห้ามเส้นบ้านงี้เต้อย่าห้ามมารุเต้นั่นยืดโอ้ย
ใบเองมันเตือนใบเองซีมเตือนอ๋อมันก็จะไม่กรอบไง
อืม
บาททองนุ่มไหมนะ
อืม
ไม่อยู่แต่โฮปนี้อยู่บาทนะ
ระเน่ละอามุยนะน้องมันระเน่
มาตรง
กูจุก ดอบดอบไหมนะ
ค่ะ
อ่า
อร่อยเด้อ
อร่อยมากๆในอันชิมละมีไหมนี่ไม่มีอันแตกเลยเนาะ
เออมีอันชิม อืมอันเตกนั่นแหละ
ไม่มีแตกนะมันสวยหมดเลยอ่ะ
មាន ទេ ខ្ញុំធ្វើនំក្របដេកទៅគេ សយ គ្នា នេះហើយ
อืม จะทำ
อืม เนี่ยนี่มันแดงเกินไปไหมเนี่ย
เขา
ដេញ គាត់ដើម វាតែ ក្រនេះ
เขากลัวเสียชื่อ
อืม
វា តែក្រ ឌូ
อย่างนี้เขาเขากลัวเสียชื่ออย่าแตก
ในชิมอันแดงโอ้โน อืม
ถือถือถึง
อืม
ร้านเลยเขากลัวแตก ชิมก็ชิมได้
តែจะตายจะกรอดูนะឃើញទេគឺក៏មិនแดงสีចាស់ទៅតែ
วันนี้พามาดูทำขนมดอกจอก อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า